วันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหก เวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตื่นจากที่นอน เจริญสมณธรรมทันทีจนถึงสี่นาฬิกา เป็น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จพร้อมไปด้วยฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการอย่าลืม ได้มาแจ้งว่าเจ้าเจริญทำให้แจ้งถึง ไม่รักในฐานะที่ควรจะรักเห็นไหม เจ้ามีอารมณ์ไม่เกลียดในฐานะที่ควรจะเกลียด เจ้าไม่โกรธในฐานะที่ควรจะโกรธ เจ้าไม่ขัดเคืองในฐานะที่ควรจะขัดเคืองอย่างนี้ ชื่อว่าได้อริยผลสมบูรณ์แล้วคำว่าสมบูรณ์นี่ต้องเป็นอรหัตผล ฉะนั้นเจ้าจึงชื่อว่าเป็นพระขีณาสพคำว่าพระขีณาสพหมายความคนผู้มีอาสวะกิเลสทั้งสิ้นแล้วคืออรหันต์นั่นเอง เจ้าเป็นพระขีณาสพตั้งแต่เวลาสี่นวันนี้คือกลางเดือนเก้าพอดี
ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะวันนี้เนี่ยเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้า สิบห้าค่ำเดือนเก้าเนี่ย ซึ่งเป็นวันที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำพระราชพรหมยานท่านเป็นวันที่ พระเดชพระคุณพ่อท่านบรรลุธรรมนะ ในวันที่หกสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกด้วยกันนะสองพันห้าร้อยหกหรือสองพันห้าร้อยหก ซึ่งวันนั้นเป็นตอนตีสี่นะตอนตีสี่ถ้าใครได้อ่านปฏิปทาท่านผู้เฒ่าแล้วก็จะเห็นว่าวันนั้นเป็นวันที่พระเดชพระพ่อท่าน นะได้บรรลุธรรมแล้วท่านก็ได้ลาพุทธภูมิ นะท่านได้ลาพุทธภูมิช่วงเดือนมิถุนายนจนมาถึงเดือนสิงหา ในวันที่ ห้าจนถึง เช้าของวันที่หกก็ซึ่งเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นตีสี่ ของวันที่หกนั่นเองนะหกสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกซึ่งวันนี้เป็นวันที่สำคัญที่เราจะเห็นว่าทางคณะเราเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยเราได้นำ เราได้สร้าง สร้างเจดีย์ หินอ่อน นะได้สร้างเจดีย์หินอ่อนและพร้อมทั้ง ในจุดตรงนี้เนี่ยซึ่งเป็นที่ยืนยันว่า ตอนที่เรามาเนี่ยคือไม่มีกุฏิแหละกุฏิไม้นะ ตอนที่เรามาเนี่ยมีต้นไม้สองต้น ต้นโพฝั่งตรงข้าม ซึ่งเป็นต้นโพที่พระเดชพระคุณพ่อท่านได้ลาพุทธภูมิ ก็ไม่มีแล้วแต่ได้มีพระอาจารย์วิรัตวัฒธรรมยานเนี่ยท่านได้มา มาบวงสรวงด้วยแล้วท่านก็ได้มายืนยันก่อนที่ท่านจะมาเนี่ยท่านได้มายืนยันว่า ตอนปีสามห้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้พระอาจารย์วิรัตท่านมาดูต้นโพสองต้นแล้วก็ดูกุฏิว่ายังเหลืออยู่ไหมก็ พระอาจารย์วิริยะท่านได้มาปุ๊บท่านก็บอกว่าต้นโพยังเหลืออยู่สองต้น และแต่กุฏิไม่เหลือแล้วนะท่านก็ยืนยันว่าเนี่ย จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่พระเดชพระคุณท่านลาพุทธภูมิส่วนจุดนี้เป็นจุดจุดที่ตั้งกุฏิเดิม เป็นกุฏิไม้สองชั้นยกพื้นขึ้นสองชั้นกุฏิเล็กๆนะสมัยก่อนวัดโพธิ์ภาวนาเป็นวัดล้างนะหลวงพ่อท่านก็มามาอยู่ที่มาพักที่นี่นะ แล้วก็เหตุการณ์ก็คือว่าเมื่อเขารื้อกุฏิไปเนี่ย ความโชคดีของเราคือมีเด็กวัดสมัยก่อน ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่อายุเก้าสิบกว่าแล้ว ยืนยันให้ว่าเมื่อก่อนเคยเดินบิณฑบาตกับหลวงพ่อสีดำตอนถือย่ามบิณฑบาตสะพายย่ามช่วยหลวงพ่อท่านถือกับข้าวเวลาไปบิณฑบาตในตลาด ก็ในจุดนี้เลยแล้วก็สร้างเจดีย์ตรงนี้ทับตรงนี้ไว้ซึ่งจุดจุดกุฏิตรงนี้เป็นจุดที่พระเดชพ่อท่าน นะสำเร็จเป็นพระขีณาสพคือสิ้นอาสวะ เขาเรียกว่าจบพระปาติโมกข์จบกิจ แล้วก็ ทำกิจของตนให้สำเร็จในบวรพุทธศาสนาอย่างสูงสุดแล้ว ซึ่งตรงกับวันนี้ก็คือขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้าวันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกด้วยก็ขอให้ข้าญาติโยมท่านไหนก็ตามที่จะมา ก็สามารถมาเพื่อระลึกถึง คุณงามความดีอีกทั้ง อีกทั้งเรื่องนี้เนี่ยพระเดชพ่อท่านได้กล่าวไว้ว่าตรงจุดไหนก็ตามที่มีพระอรหันต์บรรลุธรรมตรงจุดไหนก็ตามที่มีพระอรหันต์นิพพาน จุดนั้นจะเป็นจุดที่เจริญพระกรรมฐานดีที่สุดและจุดนี้ก่อนที่หลวงพ่อท่านบรรลุธรรมจุดนี้เคยเป็นที่ที่ พระอรหันต์ ก็ดีพระพุทธเจ้าก็ดีในอดีตเคยมาบรรลุธรรมเนี่ยร่วมแสนองค์แล้ว นี่คือเรื่องจริงนะแล้วก็พระเดชพระคุณท่านก็จะบรรลุธรรมที่นี่แล้วนับแต่นี้ต่อไปภายภาคหน้าที่เราสร้างเจดีย์หินอ่อนไว้ก็ดีภายในเนี่ยเจดีย์เนี่ยเราบรรจุบรรจุเลือดเลือดของพระเดชพระคุณที่เกิดติดจากสลิง สายสายน้ำเกลือแล้วก็แล้วก็มีเกศามีหมากมีจีวร แล้วก็มีรูปหล่อหุ้มทองคำไว้แล้วก็มีทองคำจารึกจารึก เพื่อให้ถึงสมัยพระเจ้าธรรมิกราชในอนาคตที่จะเข้ามาบูรณะอีกครั้งหนึ่งที่จะมาสร้างครอบอีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะได้ระลึกถึงคุณพระพระคุณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อในอนาคตการเบื้องหน้า นับอีกประมาณหนึ่งร้อยปีข้างหน้าเป็นต้นไปนะจากนี้เป็นต้นไปร้อยปี ก็จะมีคนมาบูรณะมาดูแลมาทำนุบำรุงอีกครั้งหนึ่งและซึ่งเป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีปฏิบัติที่พวกเราลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะได้มาสักการะบูชาในวันที่พระเดชพระพ่อเป็นวันคล้ายบรรลุธรรม ตรงนี้ก็จะเห็นคุณโยมจะเห็นนะว่าในจุดนี้เนี่ย ในจุดนี้จะเป็นที่จงกรม ที่หลวงพ่อท่านจงกรมจากกุฏิแล้วก็เดินไปถึงต้นโพคู่ ถ้าใครเคยจะเห็นรูปรูปภาพอยู่รูปหนึ่งที่ท่านรับลูกศิษย์ครั้งแรกมีหกคน แล้วพ่อนั่งตรงกลางแล้วก็จะมีต้นโพข้างหลังคือตรงนี้เลย ตรงจุดในจุดนี้เลย นะที่จะเห็นต้นโพเล็กๆอยู่สองต้นตรงนั้น แล้วก็ ก็พูดง่ายๆว่า ในในจุดนี้เนี่ยคือสำคัญมากนะในต้นโพคู่นี้ก็ขอเรียนเชิญนะโยมนะมาสักการะบูชาส่วนในอีกจุดหนึ่ง จุดนี้เป็นจุดประวัติมานี่เลย เนี่ยเนี่ยจุดประวัติ เป็นประวัติที่ทางคณะ พวกเราได้สร้าง ไว้พวกเราได้ทำไว้ซึ่งเป็นประวัติของเราได้คัดย่อปฏิปทาท่านผู้เฒ่า ซึ่งเป็นปฏิปทาท่านผู้เฒ่านี่ก็คือหมายถึงพระเดชพระคุณพ่อท่านเองแหละที่ท่านได้ บรรลุธรรมโดยใช้หลักธรรมอะไรลำดับขั้นตอนการบรรลุธรรมแล้วก็ที่สมเด็จพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรด แต่ละอย่างแต่ละอย่างจนมาถึง จุดนี้นะแล้วก็มีประวัติของพระเดชพระคุณหลวงพ่อตั้งแต่เกิดมาเลยจนถึงผลงานต่างๆมากมายและส่วนสำคัญก็คือจะมี มี เราได้จำลองจำหลักลายมือของพระเดชพ่อตอนวันที่ท่านบรรลุธรรมปี วันที่หกสิงหาคมสองห้าศูนย์หกในเวลาตีสี่ ท่านได้พูดไว้ว่า นะสมเด็จพระองค์ท่านได้ ได้มาแจ้งว่าเจ้าเจริญธรรมเจริญธรรมให้แจ้งนะเห็นไหม คือไม่รักในฐานะที่รักไม่เกลียดโกรธขัดเคืองในฐานะที่ควรขัดเคืองอย่างนี้ชื่อว่าได้อริยะ บริบูรณ์แล้วเจ้าเป็นขีณาสพตั้งแต่เวลาสี่นาฬิกานั่นเองก็คือในวันนี้นั่นเองก็คือพูดง่ายๆว่ากลางเดือนเก้าพอดี ซึ่งซึ่งก็ให้คุณโยมได้ได้มาเนาะก็นี่ก็เป็นรายชื่อของท่านเจ้าภาพ นะท่านเจ้าภาพมีเจ้าบุญล้นมีข้าวิหารบริมิธรรม กองทุนพระนารายณ์นำโดยคุณรัตนศักดิ์ก็ดีแล้วก็คุณวัสพงษ์มัตยกุลก็เป็นผู้เป็นเจ้าภาพมาร่วมกันเพื่อที่จะระลึกถึงพระเดช คุณงามความดีของครูบาอาจารย์ที่เราได้สร้างมาก็ขอเรียนเชิญญาติโยมทุกท่าน นะเข้ามากราบมาสักการะบูชานะที่นี่เป็นที่สถานศักดิ์สิทธิ์มานั่งกรรมฐานก็ได้ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาของพวกเรานะก็ขอเจริญพรเนาะ